สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Gingerhair ARPG ครับ Build Guide Update นะครับสำหรับ Lich Chaos Damage Over Time นะครับเมื่อวานหายไปวันหนึ่งต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็มีธุระนิดหน่อยนะสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ตัวละครเลเวลอยู่ที่ 87 นะ สอบAct 4Lab 4 นะครับ หรือว่าแต้ม Ascendancy 78 เรียบร้อยแล้วนะครับ plan โครง build คร่าวๆ ก็ยังจะใช้คอนเซปต์เดิมอยู่ ตอนนี้เราดัน Energy Shield ของเราขึ้นมาอยู่ที่ 7,900 นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่า 10,000 เป็นเลขขั้นต่ำใน 1 สัปดาห์ที่เราจะไปถึงแน่นอนนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าเราไปถึงแน่นอน สาระสำคัญของ build ที่มีการเปลี่ยนแปลงวันนี้มีหลาย part เพราะฉะนั้นเรามาฟังไปทีละ part เลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราได้อัพ node Keystone นะครับ ซึ่งจะเป็น Keystone เดียวใน build ที่เราจะใช้ก็คือ Whisper of Doom ซึ่งทำให้เราสามารถวาง Curse ได้ 2 Curse มาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยนะเราจะมีการเปลี่ยน Curse อัตโนมัติหรือ Blasphemy นะครับ จากเดิมที่เราใช้เป็น Despair เพื่อ Damage นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น Temporal Chain เพื่อ Damage แล้วก็เพื่อความถึกทำให้ตัวละครเราถึกขึ้นไปอีกนะครับTemporal Chain ทำให้ศัตรูช้าลงแล้วมันเพิ่มความถึกยังไง จริงๆแล้ว Temporal Chain นอกจากจะทำให้ศัตรูช้าลง ยังทำให้เอฟเฟกต่างๆ บนตัวศัตรูหลุดช้านะครับ เช่น เอฟเฟกจาก Contagion เอฟเฟกจาก Essence Drain นะครับ Damage Over Time ต่างๆ หลุดช้าลงรวมไปถึง Withering Presence ที่วาง Wither ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราวางได้2 Curse Curse หนึ่งอัตโนมัติ อีก Curse หนึ่งแหละครับ เราจะใช้ นะในส่วนของ Despair นะครับ กดเองนะเดี๋ยวจะมีการปรับ skill Tree นะครับ เพื่อให้ Despair ของเราแข็งแกร่งขึ้นนะเป็นการสลับ swap มือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะตามมาในพรุ่งนี้เป็นอัปเดตเวอร์ชันต่อไป เพื่อให้ Despair ที่เราไล่เองทำงานเร็วเอฟเฟกสูงนะครับ แล้วก็ไม่delay ช้าแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกับ Storm Mage นะครับ หรือว่า Arc Mage ของซีซั่นแรกเลยนะครับ ไม่ใช่คอนเซปต์ยากแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนจาก Shield Charge มาเป็น Blink นะแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนวันเดียวให้มันเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะนะสร้างความสับสนแล้วก็กังวลให้กับคนเล่น ทีนี้ node สำคัญอีกหนึ่ง node ที่เราเริ่มอัพแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาเซตวิธีการใช้กันก็คือ Final Barrage Final Barrage เพิ่ม cast 20%ทำให้เรา cast เร็วขึ้นมากๆ การที่เรา cast เร็วขึ้น แปลว่า damage เราเยอะขึ้น และในทาง อ้อมมันทำให้เราถึกขึ้นด้วยนะครับ เพราะการที่เรา cast เร็ว เรา cast ปุ๊บ เราวิ่งต่อนะครับทำให้ monster เข้าถึงตัวเราช้าขึ้น เพิ่มทั้ง damage ทั้งความปลอดภัย เงื่อนไขคือเราจะต้อง low life low life อยู่ในสถานะปัจจุบันเนี่ยก็คือประมาณ 35%ของ max เลือด ทีนี้ปัญหาในการที่คุณจะทำตัว low life นะครับ ก็คือทำยังไงนะครับ ไปยืนให้มอนตีมันก็เสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นมีหลาย ๆ วิธีที่หลาย ๆ คนนะครับแนะนำเข้ามาผมเจอวิธีที่ง่ายที่สุด 2 วิธี วิธีที่แรกนะครับ เป็นวิธี manual นะครับ คือเวลาคุณตายนะครับ ให้คุณถอด นะครับของ 5 อย่างออกนะครับ ก็คือถุงมือรองเท้าเสื้อหมวกแล้วก็โฟกัสนะครับตัวของคุณจะไม่มี Energy Shield หลังจากนั้นนะครับคุณจะใช้ skill พิเศษ skill อะไรก็ได้สำหรับผมใช้เป็น Despair นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับถ้าคุณอยากใช้ skill ก็ใช้ skill อื่นที่กิน mana เยอะๆ skill อะไรก็ได้นะครับลิงก์กับ support ที่ชื่อว่า Life Tap นะครับการกด Life Tap เนี่ยมันจะใช้เลือดไล่แทนนะครับกด Life Tap ประมาณ 3 ครั้ง เราจะ low life ทันทีนะครับเราจะ low life ทันที ผมแนะนำให้ balance ให้ดีนะครับอย่า low จนเกินไปอย่างเช่นตอนนี้ผมเลือด 1,500นะครับ low life ที่ดีก็ควรจะอยู่ประมาณสัก 500นะครับเพราะว่าถ้า low จนเกินไปเวลามอนตีแรงมากๆ มันจะ one shot เราได้นะครับวิธีแก้เนี่ยนะครับก็คือหา skill ให้มัน balance กับเลือดที่เรามีนะครับหรือว่าอาจจะกินยาไปกดไปจนเลือดมันอยู่ใน low life ที่คุณพึงพอใจนะครับแล้วก็จังหวะที่มันพอแล้วนะครับก็ใส่ของกลับไปให้เลือดมันหยุดนะ จะทำแบบนั้นก็ได้นะครับหรือใครจะ low 200 ปล่อยไว้เพราะว่าเราเก่งนะครับรู้สึกอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะจริงๆไม่ต้องกังวลกับ part นั้นเยอะขนาดนั้นนะเสร็จแล้วก็ใส่ชุดกลับเข้าไปคุณก็จะอยู่ในสถานะ low life ทีนี้ถ้าใครรู้สึกว่ามันยากนะครับก็จะลงทุนนิดนึงนะครับซื้อหมวกมานะครับนะ หมวก unique อันนี้นะใส่แล้วมันจะมี node Keystone Eldritch Battery เปิดให้เรา Eldritch Battery จะเปลี่ยน ES Energy Shield ทั้งหมดไปเป็น mana เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่ปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่มี Energy Shield เลยนะครับแล้วคุณก็เข้ากรรมวิธีเดิมก็คือกดให้ตัวเอง low life เหมือนเดิมนะครับซื้อหมวกนี้พกไว้นะครับอาจจะพกไว้ในคลังหลักหน้าแรกนะเวลาตายกลับมาก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับก็ได้นะครับทีนี้ปัญหาก็จะมีสำหรับคนที่ node Ascendancy หรือว่าแต้มคลาสครบแล้วเลือก up Eldritch Empowerment Eldritch Empowerment เนี่ยนะครับมันจะทำให้ทุก skill ที่ไล่นะครับทุก skill ที่ไล่มี ES base อย่างน้อย 1 เพราะฉะนั้นต่อให้คุณ ES 0 คุณก็จะไล่ skill ที่มี Life Tap ไม่ออกนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ จะต้องทำยังไงถึงจะ low life ถ้า up Eldritch Empowerment คุณจะต้องหาขวดเลือดเอ้ยขวด mana โทษทีนะครับที่มี mod กินเลือดนะขวด mana ที่มี mod กินเลือดนะครับอย่างอันเนี้ยคือขวดเลือดที่มี mod กิน mana mod กิน mana มันจะเขียนว่า remove of life recover from mana when used คุณต้องหาขวดที่เป็น mod inverse กันนะครับ mod กลับกันก็คือ remove นะครับ mana from life recover นะครับ ก็ กดปึ้ง มันก็จะลดเลือดคุณกดเลือดแล้วก็จนกว่าจะถึงจุดที่เป็น low life ก็จะยากนิดนึงสำหรับคนที่ใช้ Eldritch Empowerment นะครับ เป็น node buff damage ที่ดีมากเนาะ damage ทั้งหมดคูณ 1.3 แต่ทำไมผมถึงไม่เลือกใช้นะครับ ผมลองใช้มาแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง ผมรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเราบาง เพราะว่าการกิน ES 3%นะครับ มันกินทุก skill แล้วเวลาที่เราต้องกด Curse ด้วยกด Contagion ด้วยกด Essence Drain ด้วย ผมรู้สึกว่าเราเสีย ES เยอะจนเกินไปแล้วเล่นไม่ค่อยสนุกนะครับ ทุก skill มันเสีย ES หมดเลย บวกไปถึง skill support ที่เราสลับอาวุธไว้อย่าง Convalescent เนี่ย ก็ต้องใช้ ES ด้วย หมายความว่าเวลา ES คุณหมดนะครับ เวลาที่คุณจะกดจริงๆอ่ะคุณจะกดไม่ออก เพราะว่ามันมี ES cost มาประมาณ 2-300 นะครับ ซึ่งลองแล้วไม่ค่อยชอบนะ ส่วนตัวก็เลยเอา node ที่เพิ่มความถึกนะครับ อย่าง node จูเนี่ย นะ Crystalline เนี่ยนะครับ เอามาใช้แทน ซึ่ง mod ที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็น maximum energy shield นะครับ energy shield recharge cast speed นะครับ ถ้าหาได้นะครับ ถ้าจะเอาแบบ perfect ก็คือ corrupt แล้วได้ spell damage นะ จริงๆต้อง corrupt เท่านั้นถึงจะได้ spell damage เพราะว่ามันเป็น prefix เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่า เอ้ย เราถึกพอนะครับ อยากได้ damage มากกว่า คุณก็เลือกเป็น max energy shield กับ spell damage ด้านบน แล้วก็ cast speed ด้านล่าง แค่นี้ก็พอละนะครับ ก็ใส่เลขเยอะๆนะครับ จะเห็นว่าก่อนใส่ES ผมอยู่ที่ 7,400นะครับ พอใส่เลือด ES เด้งขึ้นมาเป็น 7,900นะ ตัวละครก็ถึกขึ้นมากๆสำหรับใครที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองตายบ่อยแล้วนะครับ อย่าลืมไปแก้ resist ก่อน อย่างแรกคือทำ resist ให้เต็มก่อน อย่างที่ 2 แน่นอนเพิ่ม pool energy shield ทำให้เราถึกขึ้นมากๆนะครับ ทีนี้step ในการเล่นเราจะเปลี่ยนไปไหม ก็จะคล้ายๆเดิมครับนะเดี๋ยวเราลองดู map tier 15 เป็นตัวอย่างนะครับใน DK ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราฟาร์มแบบ tier 15 ค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ว่าจะ3 Portal 2 Portal 1 Portal นะครับ ข้อดีของตัวละครเราใน map tier สูงใน map พวกนี้คนที่ build มี damage ส่วนมากเขาเคลียร์เร็วกว่าเรามากๆนะครับ เพราะเขาขี่นกด้วยนะฮะเขาเป็นใครไม่รู้แต่เขาขี่นกด้วยนะครับ ข้อดีของเราก็คือเราใช้ Portal คุ้มกว่านะครับ เพราะว่า เราไม่ค่อย จริงๆ ถ้าเราไม่เล่นแบบที่ผมเล่นจริงๆอะนะ เราไม่ค่อยควรจะต้องตายนะครับ ปกติก็เหมือนเดิมนะครับ Contagion นะครับ Essence Drain Contagion Essence Drain Contagion Essence Drain นะครับ ไม่จำเป็นต้อง Contagion ถี่ขนาดนั้น นะครับ แล้วก็ Essence Drain ไปตรงตัวที่ เราอยากฆ่านะครับ เราอยากให้ตัวอ่อนตายด้วย Contagion นะ อันนี้คือ concept หลายคนเล่นมา ยังพยายาม Contagion ใส่มอนเก่งๆ Contagion ใส่บอส concept ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ Contagion ต้องใส่ตัวอ่อนเพื่อให้มันกระจายไปโดนตัวอื่นแล้วแรงขึ้นกว่าเดิม นะครับ เพราะฉะนั้น Contagion ใส่มอนที่มีโอกาสตายเยอะที่สุด แล้วก็ Essence Drain ไปเรื่อยๆนะครับ คือด้วยความที่ เราถึกที่ pool นะครับถึกที่ pool หมายความว่าถ้าเทียบกับคลาสอื่นเราเป็นตัวละครที่เลือดเยอะนะครับถึงแม้ว่ามันจะมาในรูปแบบ Energy Shield ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะ มีเวลา react เวลามอนยากๆโผล่ออกมามันเยอะนะครับทำให้เราเล่นแบบได้ค่อนข้างสบาย ถ้านะครับคุณลงทุนกับการป้องกันพอ ตอนนี้budget ของบิวขึ้นไปอยู่ประมาณ 3 DY กว่าๆแต่ต้องบอกว่ามันเป็น 3 DY ของวันแรกๆนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ถูกมากขนาดนั้น แต่ถามว่าเราสามารถเคลียร์ map tier 15 ได้ไหม ได้ปกติเลย แล้วก็อัปเดตนิดนึง ตอนนี้แต้ม Atlas เนี่ยผมเคลียร์บอส Expedition ไปแล้ว 2 ตัวนะครับ คิดว่าตัวที่ 3 ตัวที่ 4 น่าจะไม่ยากกำลังเก็บสมุดอยู่นะครับ แน่นอนว่าไม่ได้เร็ว แต่เราไม่มีโอกาสตาย เรียกว่าไม่มีโอกาสตาย โอกาสตายน้อยมากเวลาสู้กับบอสเหล่านั้น เพราะว่าเราถึก นะครับ ก็อาจจะเป็นความรู้สึกใหม่สำหรับการเก็บแต้มบอส Atlas นะครับ เพราะว่าแทนที่เราจะระเบิดบอสใครตายก่อนแพ้ กลายเป็นเราสู้กันด้วย สู้กันเป็นหนังอินเดียเนาะ คอนเซปต์ในการอัปเดต build ต่อ ๆ ไปนะครับ ก็มี build ทางเลือกโผล่เข้ามาอย่าง Hex Blast ที่ผมไม่คิดว่าจะใช้ได้ แต่ว่านะก็มีคนเอามาเล่นจน รู้สึกไม่แย่มากเท่าที่คิดนะครับ แล้วก็ คอนเซปต์ Cast on Crit ก็ยังจะรักษาคอนเซปต์ไปต่อคอนเซปต์ Skill Attack นะครับ มีคนดูมาขาย ก็ถ้าเริ่มมีตังก็เดี๋ยวจะลอง นะครับโยกย้ายต่อไปนะ อย่างที่บอกว่าภายใน 1 สัปดาห์เราน่าจะมีโครงบิวใหม่ที่เป็นการอัปเกรดจาก Build Chaos Dot เหมือนเดิมเพิ่มเข้ามาเพื่อ ให้คนเล่นมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ แต่ระหว่างนี้ mapping ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าการเก็บแต้ม Atlas จนครบ นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะ ยกเว้น อันนี้ต้องสารภาพก่อนนะ ยกเว้น Arbiter of Ash เต็ม 8 แต้ม ผมคิดว่าสำหรับบิวนี้เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าคุณต้องเล่น phase สุดท้ายนานมากแล้ว Portal มันมี Portal เดียวเนาะ โอกาสตายไม่มีเลย คุณต้องเล่น Perfect Perfect Game จริง ๆ มันถึงจะทำได้ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าผมไม่แม่นขนาดนั้นนะครับสำหรับ mechanic ของ Arbiter of Ash จริง ๆ ถ้ามี 2 3 Portal ผมคิดว่าไม่ยากนะครับ ใน tier แรกที่มี 6 Portal คิดว่าค่อนข้างง่ายด้วยซ้ำ นะ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับการเล่นถ้าเราเจอมอนเพิ่มเติมแล้วไอ้ curse ที่เราใช้เองเนี่ยกดตอนไหน ถ้าเราเจอมอน rare ที่รู้สึกว่ามันถึกมากๆเนี่ยเราก็วางไว้ นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าผมจะมีการอัปเดต skill tree เป็นการใช้การสลับ passive อาวุธนะครับเพื่อทำให้ curse ของเราแข็งแกร่งขึ้น อย่าง Despair นะครับน่าจะได้ Effect Curse Despair ที่สูงขึ้น แล้วก็ Activation Time ที่เร็วขึ้นมากๆนะครับ สำหรับพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวไว้เลยว่า skill tree มันจะ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะต้องนะครับดูเรื่องการสลับอาวุธมานะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะสลับอาวุธ passive เปลี่ยนนี่มันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันแล้วเราก็จะเอา Shield Charge ออกเอา Blink เข้านะครับ เตรียมงบพรุ่งนี้ไว้สัก 4-5 Exalt นะครับสำหรับคาถา Off Hand นะก็เตรียมตัวดูกันได้ ถ้าเห็นความเป็นไปได้อย่างหนึ่งที่ น่าจะทำได้กับ build นะครับ ก็ มีทางเลือกเป็น build hit อย่าง Hex Blast เข้ามาให้เล่น ถ้า build เปลี่ยนเป็น hit แทนที่จะเป็น Damage Over Time ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพิ่ม Damage Output ได้ค่อนข้างเยอะ แต่อย่างที่บอกข้อดีของ build นี้นะครับ มันคือการที่เราถึกพอจะฟาร์มคอนเทนต์หลาย ๆ อย่างที่ build แรง ๆ แต่บางเขาฟาร์มไม่ได้ เพราะฉะนั้นนั่นจะเป็นเป้าหมายหลักของผมนะ ก็คือการทำตัวละครตัวเองให้ฟาร์ม Simulacrum ไหวนะครับ Simulacrum เนี่ยบอกได้เลยว่า build ที่ มอน spawn ใต้เท้าแล้วเราตายเลยไม่มีทางฟาร์มได้ เพราะฉะนั้นนั่นน่าจะเป็นจุดได้เปรียบของ Chaos Dot นะครับที่เราจะต้องใช้มาทำมาหากินนะครับสำหรับ Expedition เท่าที่ฟาร์มมาใน Logbook ไม่เห็นปัญหา นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาตัวอย่าง การฟาร์ม Expedition มาให้ดูแล้วกัน นะครับ ถ้าอยากดู Footage Boss อาจจะต้องเข้ามาที่ stream นะ ตอนแรกว่าจะตัดเข้าไปในคลิป part นี้ด้วยนะครับ แต่ว่า ลงช้าไปวันหนึ่งก็ถ้าจะต้องเสียเวลาตัดด้วยเดี๋ยวมันจะนานเกินไปสำหรับคนที่เล่นตามมาทุกวันเดี๋ยวอาจจะรู้สึกว่ามัน หลงหลงนะครับ มันไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ เดี๋ยวจะรีบลงแล้วกันสำหรับ Footage Boss เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน นะครับ ถ้าเจอ Audience with the King Boss Ritual อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะ รีบ save footage ไว้ แล้วเดี๋ยวไปรวมเป็นวิดีโอเดียวเลย เรื่องการฆ่าบอสนะครับ สำหรับการเปลี่ยนคลาส3คลาส56นะครับ แต้ม 56 แต้ม 78 ผมมีเลเวลแนะนำอยู่ประมาณสัก 75 84 นะครับ ก็คือแต้ม 56 75 ควรจะลงไหวสบายๆ แล้วก็แต้ม 78 84 ควรจะลงไหวสบายๆ คือตัวละครเราเนี่ย พอเอาไปเล่นจริงๆ ใส่ Relic แล้วลง Trial of Sekhemas เรามี Honor ประมาณหมื่น 15,000นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ถนัดอยู่แล้วก็ถือว่ากูเยอะค่อนข้างสบายแล้วกับบอสเรา ไม่ได้เร็วแต่ว่าพูดตรงๆว่าไม่ช้านะครับ พูดตรงๆว่าไม่ช้า จินตนาการก็คือบอสสุดท้ายเนาะบอสนาฬิกาทรายเราเล่น phase เก็บของครั้งเดียว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ยากนะครับ มันเป็นคอนเทนต์ที่ใช้เวลานาน ผมก็เลย ไม่ได้ทำใน stream ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานยุ่งๆจริงๆนะแต่ถ้านะมีใครอยากดู run เป็นพิเศษ เราจะไปฟาร์มอันนั้นได้ไหมคำถาม ผมคิดว่าจะไม่เหมาะนะเพราะว่าเราไม่ได้ฟาร์มเร็วมาก ตัวละครเราไม่ได้วิ่งเร็ว แต่ถ้าใครชอบฟาร์ม Trial of Sekhemas นะครับ ไม่ว่าจะหา Last Flame หา Grand Spectrum ผมเชื่อว่าทำได้นะครับ แบบนี้ก็ให้ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่ต้องดูจนจบแบบก็ได้นะครับ แต่ว่าperformance ของ build หลักๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปอัปเดตวันนี้ก็นะประมาณนี้มีอะไรเข้ามาสอบถามใน stream ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ Maxroll น่าจะอัปเดตแล้วตอนที่คลิปอัปโหลดเสร็จนะครับ สวัสดีครับ